สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 กลับมาอีกแล้วกับการ react น้อง IVE วันนี้จะมากับเพลง Love Dive น้องเพิ่ง comeback สดสดร้อนๆวันนี้เลย งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป 1 2 3 ไป ว้าว ว้าว Love Dive
Yeah. 네가 참 궁금해.
ว้าว
그건 너 도 마찬가지.
วู้
이거면 충분해. 쫓고 쫓는 이런 놀이. 참을 수 없는 이끌림과 호기심. 묘한 너와 나 두고 보면 알겠지.
โอ้ว้าว
눈동자
คนสวย
감추고 있는 거.
เสียง
It's so bad, it's good. 난 그 맘을 좀 봐야겠어. Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘 밤.
โอ
아름 다운 까만 눈빛 더 빠져 깊이
้ น้องลิศน่ารักมาก
숨 참고 love dive.
โอ้โห ชอบชุดมาก ตั้งแต่รูปใน โอ้ สวย
숨 참고 love dive.
น้องอีซอโตเป็นสาวแล้ว
알다가도
โอ้สวยมาก
하는 건 한순간에 일 테니 직접 들어와
ทุกคนน้องสวยมาก
맘 가장 깊은 데로 오면 돼.
โอ้
망설일 시간은 3초면 되는 걸. Yeah, it's so bad, it's good. 원하면 감히 뛰어들어.
โอ้
Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘 밤.
โอ้
아름다운
ชุดแบบวิบวับอุ้ยสวย น้องเลสวย
숨
สวยแบบเท่ๆอ่ะ น้องหนึ่งสวยมากลูก
어서 와서 love
อู้โอ้ยยูจินเลสวยมากว้าวเท่มากโอเคโอ้ยแล้วหุ่นดีกันทุกคนเลย
So I love dive. A perfect sacrifice.
นี่สวยจัง
참고 love dive.
จบแล้วเหรอ อุ้ย เพลงสั้นมาก อันนี้จะขอดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พอดคลิปวิดีโอด้วย งั้นไปกันเลย 1 2 3เจ้าหญิง เจ้าหญิงในคฤหาสน์ สวยจัง น้องวอนยองสวยเนาะ
Yeah, 네가 참 궁금해.
แล้วยูจินชุดนักเรียนเท่อะไรขนาดนั้นนะ
네가 참 궁 금해.
ด้วยลมเอ่ย ผมผิวเอ่ย
이거면 충분해. 쫓고
ความเล่นหูเล่นตาเอ่ย คือแบบ
참을 수 없 는 끌림과 호기심 묘한 너와 나
เท่มาก นี่แล้วเสียงน้องเลคือแบบ
보면 알겠지.
มีเสน่ห์มาก ปลายเสียงแบบ มันมีแบบ เป็นเสน่ห์อะ เราก็ทำไม่ได้อะ
눈동자 아래로
โอ้
눈동자 아래로
สวยอ่ะ น้องวอนยอง น้องวอนยอง
감추 고 있 는
หนูสวยมากลูก อู้
감추고 있는 거
พี่กาอึน พี่กาอึน เท่มาก สวยด้วย
Yeah, it's so bad, it's good. 난 그 맘을 좀 봐야겠어.
อู้ ชอบกราฟิกเมื่อกี้ กราฟิกเปลี่ยนฉาก เป็นหัวใจแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชุดฟ้า แล้วกราฟิกข้างหลังก็เป็นรูปหัวใจ ที่มีแบบเขา
Narcissistic, my God, I love it. 서로를 비춘
สวยอ่ะ
아름다운 까만
โอ้ยชอบชุดนี้
빠져 깊
น้องลิศน่ารัก แต่เขาเปลี่ยนไปกี่ชุดแล้วนะ ชุดนักเรียน เปิดมาชุดนักเรียน แล้วก็ชุดชมพู แล้วก็ชุดสีฟ้า อันนี้3ชุดแล้ว ชอบน้องลิศผมมวย เขาเรียกผมมวยใช่ไหม ผมแกะ ผม เนี่ยผมทรงเนี้ยน่ารัก
숨 참고 love dive.
เฮ้ย ยูจินจะหยุดสวยที่ตรงไหนอะ โอ้ย จิกกล้องแตกไปเลยค่ะ
어서 와서 love dive. Oh, perfect sacrifice.
อู้ ยน้องอีซอหนูโตเป็นสาวแล้วลูก
Yeah. 숨 참고 love dive.
หนูสวยอ่ะ
마음은 이렇게 알다가 도
อันนี้คือชุดที่สี่
사 랑이라는 건 한순간 에 필
ใช่ไหม ชุดที่สี่
직접
แล้วก็ไม่ได้มีในโปสเตอร์คอนเซปต์ด้วย
들어와 두 눈으로 확 인해
ใช่ไหมใช่ใช่แหละ
맘 가장 깊은 데로 오면 돼. 망설일 시간은
สวยอุ๊นี่ไง
망설일 시간은
ทุกคน นี่คือนางฟ้าค่ะทุกคน เขาคือนางฟ้ากันค่ะ อันนี้คือปีกจริงๆนะ ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ไม่ต้องเซตขึ้นมา ไม่ต้องทำขึ้นมาเลย อันนี้คือปีกของน้องจริงๆ
덮치면 되는 걸. Yeah, it's so bad, it's good. 원하면 감히 뛰어들어.
ชอบการเปลี่ยนฉากอะไรแบบนี้
원하면 감히 뛰어들어.
โอ้นี่ชุดที่ห้าแล้วปะ อันนี้คือชุดเพชร วิบวับวิบวับ
서로를 비춘 밤 아름다운
น้องอีซอโตขึ้นมาก
또 빠져 깊이
เดือนเดียวเท่านั้น ก็คือน้องอีซอโตขึ้นเยอะมาก จากเดบิวต์
숨 참고
โอ้ยิงสอนมา แล้วก็แตกพุ่ม แล้วสอน โอ้ยสวยอะ สวยมาก หนูสวยมากลูก อุ้ยเอฟเฟกต์น่ารักไปหมดเลย กราฟิกน่ารักไปหมดเลย โอ้ยนางฟ้าจริงๆค่ะ อยู่บนฟ้าขนาดนี้ ไม่ได้นางฟ้าได้ยังไงคะ ต้องเรียกว่านางฟ้าแล้วค่ะ สวย สวย สวยแบบตะโกน
숨 참고
แต่ทุกคน ทุกวู้ยูจินสวยมาก ชุดนี้ ยูจินใส่แล้วเท่มาก แล้วแบบลายเต้นคือแบบดึงดูดสายตามาก
숨 참고
ก็แล้วแต่ Leader ดีมาก leader ของ IVE เก่งมาก น้องๆทุกคนเก่งมาก โอ้ยอันนี้คือปาร์ตี้ในพระราชวังหรือเปล่าคะ ดูดิ โอ้โห มีแต่เจ้าหญิง สรุปแล้ว5ชุด ใช่ไหม ที่ดูมา 5 ชุดค่ะทุกคน แล้วเพลงก็คือ 2 นาที 58 มันจะไปพออะไรคะ จบไปแล้วกับ MV เพลง Love Dive คือแบบคอนเซปต์โลกแห่งเวทมนต์ คิวบิกคิวใจ บาร์บี้ บาร์บี้ โรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง น้องๆทุกคนแบบ คือเจ้าหญิงอะ เจ้าหญิงมารวมตัวกันในคฤหาสน์หลังใหญ่อันนี้ ใหญ่ไหมใน MV นั่นแหละ แล้วก็มาปาร์ตี้กัน มาจัดปาร์ตี้ มาสังสรรค์ จนเกิด MV นี้ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะใช่ไหม แต่นั่นแหละเหมือน เพราะมันมีฉากปาร์ตี้อะไรแบบ สวย องค์หญิง เจ้าหญิงสวยทุกคนเลย แล้วพูดถึงภาพรวม MV แล้วก็ภาพรวมของเพลง มันดี ภาพรวม MV คือ mood and tone เซตแต่ละเซต มันเข้ากันมาก แล้วไหนจะตัวน้อง แล้วก็ชุดน้อง เนี่ยมันลงตัว ชุดมี 5 ชุด ใช่ไหม เท่าที่นับดู ชุดคอนเซ็ปต์ก็ 3 ชุดแล้ว เพิ่มมาอีก 2 ก็คือ ชุดสีครีมครีม สีกากี เขาเรียกว่าสีอะไรนะ นั่นแหละ ที่น้องวอนยองผูกผม ใช่ แล้วก็ชุดที่ 5 ก็คือชุดเบรกแดนซ์ อันนั้นมาสายเท่เลย แล้วทุกคนเท่มาก แล้วเราก็ชอบท่อนเบรกแดนซ์มาก ยูจินได้โชว์แบบการเต้นของตัวเอง ลายเต้นของตัวเอง แล้วเป็นลายเต้นที่เท่มาก น้องโตเป็นสาวแล้วจริงๆอะ ภูมิใจอะ ติดตามมาตั้งแต่แบบในรายการอะเนาะ พอเห็นน้องโตขึ้นแล้วก็แบบ เออ โตมาก ภูมิใจในตัวพวกเธอ ภูมิใจในตัวพวกหนู นั่นแหละค่ะ ทุกคน แล้วเพลงดี เพลงก็คือแบบเหมือนคอนเซ็ปต์เลย มนต์สะกด สะกดหู สะกดให้ไปฟัง มันคือด้วยแบบดนตรีเอย จังหวะของเพลงอะไรพวกนี้แบบฟังได้เรื่อยๆ ไม่ใช่บีทหนักๆอะ แล้วท่าเต้นก็แบบน่ารักน่ารักไปตามเพลงอะไรแบบนี้ นั่นแหละค่ะทุกคน ภาพรวมสรุปเลยก็คือดี น้องสวย นั่นแหละค่ะ ฝากน้องๆ IVE ด้วยนะคะ กับ comeback ครั้งนี้ กับเพลง Love Dive งั้นวันนี้ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปอะไรอะคลิป live stage เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมาเป็น M Countdown หรือว่าอินกิกาโย ต้องดูก่อน นั่นแหละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย